ดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นกันมาตั้งแต่เช้านะคะ จะขับรถจากบ้านมาก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อมาเที่ยวที่เมือง Florence ค่ะ ถ้าพูดถึงที่เที่ยวอิตาลีในแคว้น Tuscany แล้วยังไงก็คงต้องไม่พลาดเมือง Florence นะคะ เป็นเมืองที่มีบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก รวมงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์โลกและที่นี่ยังเป็นสวรรค์ของนักช็อปของแบรนด์เนมและนักกินทุกคนกันด้วยจ้า วันนี้ครอบครัวของเรามีจุดประสงค์หลักก็คือการมาทานจัดสเต็กเนื้ออร่อยๆกันนะคะทุกคน มาแคว้น Tuscany ทั้งทีไม่ควรพลาดทานสเต็กและไวน์ที่มีชื่อเสียงของย่านนี้ค่ะ ร้านที่เรากำลังจะไปนี่จะอยู่ใจกลางเมืองกันเลยนะคะ ทุกคนระหว่างทางก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ เด็กๆก็จะตื่นเต้นกับการที่มีมีม้ามีรถม้าลาก อันนี้ก็เรียกไม่ถูกนะคะว่าอะไรก็คือตามวิดีโอเลยค่ะ จะมีม้าแล้วก็มีให้คนนั่งข้างหลังค่ะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นค่ะ ส่วนคุณแม่ก็จะตื่นเต้นก็คือร้านเนื้อนี่เอง เดินทางมาถึงก็มีเนื้อแขวนโชว์อยู่หน้าร้านและมีดอิโต้อันใหญ่โตหน้าร้านจ้า ถึงปุ๊บก็ขอจิบไวน์กับลูกชายหน่อยนะจ๊ะทุกคน ปัจจุบันเมือง Florence กลายเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจเป็นอันดับต้นๆของโลกกันเลยทีเดียว ตอนนี้ขอตัวเพลิดเพลินกับการทานอาหารและเนื้อสเต็กอร่อยๆกันก่อนนะจ๊ะทุกคน มาแล้วจ้า เสิร์ฟมาแล้ว ร้อนๆกันเลยทีเดียวจ้า ร้านนี้มีชื่อว่า Trattoria dall'Oste นะคะ ถ้าออกชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน คุณแม่ติดใจเนื้อที่นี่มากค่ะ เนื้อชิ้นหนานุ่มไม่มันมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับไวน์ของร้าน ดีงามมากเลย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสเต็กหรือชื่นชอบการทานเนื้อแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ถ้าจองผ่าน TripAdvisor นะคะ จะมีส่วนลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ในบางช่วงเวลาลองเช็คกันดูนะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ก็ สองร้อยสามสิบเก้า ยูโรนะคะ ทุกคนประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาท ก็มีสเต็กแล้วก็พาสต้า สลัดผักรวมมิตรค่ะ ให้เด็กๆทานเนื้อสวยๆกันแล้วคุณแม่ก็ต้อง ทานเนื้อที่เหลือของลูกๆนะคะ แต่ยังไงก็อร่อยอยู่ดีค่ะทุกคน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็ออกไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ออกจากร้านแล้วก็เดินออกไปหาอะไรทานอร่อยๆเป็นของหวานให้ชื่นใจกันดีกว่าค่ะทุกคน แต่ก็ยังไม่วางช้อนนะคะ ตอนนี้ก็ลุกเลิกลุ่มลุกๆแล้วก็เริ่มมองหน้าคุณแม่แล้วค่ะทุกคน เริ่มจะใส่ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังเสียดายเนื้ออยู่นะคะ ก็เริ่มแทะๆที่กระดูกนิดหน่อยแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็พาเด็กๆมาเดินเล่นกันต่อนะคะ เราก็เดินมาถึงตรงนี้เลยค่ะ Republic Square นะคะ โดดเด่นด้วยเครื่องเล่นม้าหมุนที่ตั้งอยู่ตรงกลางจัตุรัส ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมร้านอาหาร ร้านไอติม และคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ยังมีแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมต่างๆ รวมถึงการแสดงเปิดหมวกที่พร้อมมาสร้างบรรยากาศให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ทำให้เมืองดูคลึกครื้นขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งร้านที่ต้องลองนะคะ ก็คือเวนกิร้านช็อกโกแลตชื่อดังค่ะ อยู่ใจกลางเมือง Florence นะคะอากาศหนาวๆแบบนี้ไอศครีมต้องมา ขอลิ้มลองขับรสทีรามิสุใส่โคน มีโคนให้เลือกหลายแบบด้วยนะคะ และพาเด็กๆมานั่งชมการแสดงสดกับมิวเอ่อการเล่นดนตรีอะไรประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน ตรงใจกลางเมืองเลยจ้า บรรยากาศดีมากๆ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ ที่เมือง Florence อิตาลีค่ะ